เออมื้อนี้น่ะจอยคือบ่ได้ไปเลี้ยงงัว
ไปมาแล้วค่ะ
บ่ได้ปลูกมันติ
อันปลูกปลูกแล้วกำลังสิตัดลำปลูกใหม่
เป็นหยังบ่เกิด
เอ่อบ่อันมันอันเน่ามันมันอันถือกันถือแดดหลายๆมันอันอันเงาเงามันขึ้นมานี่แหมมันก็เน่าแหม
โอ้เน่าแดด
มันเน่าแดดก็เลยสิกู้
มันหลุดโบก
เน่าแดด
ปลูกใหม่
อืมเลยคือกู้เลยสิไถออก
อืม
มัน
ปลูกใหม่
มันหลายโพดอยู่กลางๆก็มีอยู่ข้างทึ่งก็มี
สิปล่อยก็เกิดน้อยๆนึงมันบ่
โอ้ย
เกิดบ่ได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยมันบ่
บ่ นี่แม่สิมันปลานี่ไหม
เอาสละนะคือมาไว้ไหม
อืมมาตามโค้งสุดท้ายเด้บัดเนี่ย
หมดโค้งสุดท้ายแล้วผู้ใดก็ใจจดใจจ่อ
อีกสองสามมื้อเลขก็ออกแล้วเด้
โทรจนว่าโทรศัพท์ฮ้อนแล้วพระเจ้าโทร
น้องแท่นเว้าบ่
บ่บ่ท่านได้เว้ามื้อเช้านี่อันแม่อยากเบิ่งสร้าง เห็นเขาขี่จักรยานอันแล้วก็เอาไม้อันตะขอสร้างไหม
จ้า
ไปนำหาสร้างไหมบ่นะ
เอาสร้างเขาบ้านเฮาติมื้อเช้า
บ่เห็นแต่อันรถอันจักรยานใส่ตะขอ
ที่ว่าเขาเจ้าขายอันซอยขายหยังอะนะ
แม่นนั่นล่ะคุ้มแม่นำไปหาสร้างยังวะ
โอ้
อื
เพิ่นจำได้เพิ่นเห็นนั่นเห็นผู้ขายอันซอยขาย
ม
อืม
เครื่องล้าง
สร้างสร้างนี่นั่นล่ะ
เพิ่นก็เลยคิดว่าสร้างเข้ามา
ที่ว่าสร้างมาจากสุรินทร์น่ะเนาะ แทนที่สิย้านสร้างเนาะกลับอยากไปนำหาสร้าง
บ่
เมื่อนั้นที่สัมภาษณ์ลูกนะจอยบอกศูนย์เจ็ดเด้อเนาะ
แม่น
บอกศูนย์เจ็ดจนปัจจุบันนี้บ่ทันเว้าหยังเลยมันบ่น่ะ
บ่
เราอันมื้ออื่นอีกมื้อสองมื้อวันพระนี่เจ้าสิไป เจ้าสิได้ไปหาปู่ขาวบ่
ไป
สิพาลูกไปอยู่แม่นบ่
แม่น
ถ้าจังซั่นมื้อเลขออกจังสิถามอีกเด้อเพื่อเพื่อน้องแทนบอก
ค่ะ อืม
คือได้ยินข่าวว่าเจ้าฝัน
ฝันฝันฝันเกี่ยวกับเฮียนไม่ท่านนี่ล่ะ
จ้า
อันฝันว่าอันโอ้ยฝันว่าอันอันฝันว่าอันกู้มันน่ะล่ะอยู่หน้านี่ล่ะ
ค่ะ
บัดนี้ไอ้จอนนี่มากู้มันซอยมันนี่ได้หลายหลายกู้ขึ้นเต็มรถพญท่านขั้นที่ทับพญท่านนี่ล่ะ
ขั้นเจียนความทับพญท่านตาย
แม่น
โอ้ฝันเกี่ยวรถคันที่ขวาง
อืม
บัดนี้อัน
หวนว่าหันกับที่คนถือน้ำเบิดบานกันย้อนนี่นั่งจอยฝันเกี่ยวรถขั้นนี้ล่ะ ที่เห็นพอเนี่ยท่านพญท่านตายแล้ว
อืม
ถามเลขเพิ่นบ่บอกเพิ่นสี่ใส่แต่อยู่รถเนาะมันก็เก็ตหนึ่งเก้าหาเนาะไปถามคุมได้เขาเจ้าก็ว่าถือน้ำไม่จอยนั่นล่ะถือน้ำไม่จอยฝันนั่นล่ะเมิดบ้านแม่บ้านหนูแม่
บัดนี้อันก็เลยว่าเมื่อคืนเลยฝันว่าโอ๊ยไอ้จอนไอ้จอนมาจอดรถกำลังสิหมู่จอยกับกู้มันมันบ่ฝันมันบ่ก็เลยว่าโอ๊ยรถเพิ่นคือหน้าไหนมาแท้บัดนี้ไอ้จอดแล้วเลยขี่รถอันคันที่ทับพญท่านนั่นล่ะตายบัดนี้เราเราก็บัดนี้มุการยกมันขึ้นรถจนเต็มรถมีแต่หัวใหญ่ๆ
ในในฝันรถคันนั้นบ่ได้มุนมันบ่
บ่
บ่ได้อยู่อยู่สภาพดีๆเลยมันบ่
ไอ้ แบบไอ้จอนนะครับมาเป็นปกติเลย
อืม
ก็ขับมาลุงนี่แหละ มากู้มันได้เต็มรถมีแต่หัวใหญ่ๆเต็มรถ
ความเป็นจริงรถคันนั้นยังอยู่โรงพักเด้
แมนอยู่โรงพัก
บ่ทันออกจากโรงพักเด้
แมน
อืม
เขาเจ้าไปออกง่ายเดี๋ยวเขาเจ้าไม่ได้เลี้ยวอยู่
อืม
แล้วเรื่องแล้วนั่นพูดแล้วเนาะ
แล้วเรื่องแล้วยังจังได้ไปเอาใบออกมาแล้ว
อืม
เลขรถคันนั้นทะเบียนเต็มๆมัน เดี๋ยวเด้อ
ทะเบียนเท่าใดนะจอย
เจ็ดหนึ่งเก้าห้าบ่
แม่น
เจ็ดหนึ่งเก้าห้า
เจ็ดหนึ่ง เก้าห้า เจ็ดหนึ่งมันออกแล้วแม่บัดนี้แม่
อืม
เจ็ดหนึ่งออกแล้ว
มันก็เหลือแต่หนึ่งเก้าห้านั่นแหละบ่ทันออก
เดี๋ยวถ้าหนึ่งเก้าห้า วันนี้เลยฝันว่าเราเลยกู้มันเต็มรถเลยว่า มันคือเต็มรถแท้ บัดนี้ได้ได้ถามหาเอาไปท่านคือว่ามาแกมันวะได้วางทีแหละโอ้ยเราบ่มาดอก
อื
ไอ้จวนวะ
ม เจ้าก็ฝันเป็นเรื่องเป็นราวเนาะ
แล้วว่าไอ้ไอ้ไอ้จวนบ่มา อันพยท่านบ่มาก็เลยว่าเอ้าพยท่านมันคือว่ามาอันอันแกอันแกเอามันทั้งรถไปขายเลยวางสิแหละรถเพิ่นนี่หนีเลยวางสิ
อืม แล้วความคิดเจ้านี่
เพิ่นแก้ไปขายบ่ได้บ่ได้แก้มาบ้านนะจอยแมันบ่
แม่น บ่ค่ะเพิ่นแกไปขายบอก
แก้ไปขายเลย
บอกแล้วแกไปขายเลย
เพิ่นแก่มันนะจอยไปขายให้น้าจอยไหม
อืม กันยังว่ามันมันสิมีอยู่สองอย่าง
มันเต็มรถเลยแมันบ่
แม่นเต็มรถเลย เลยว่า
เต็มรถ
แม่ว่าแม่นเลขทะเบียนรถแล้วสิออกอีกเด้บ่บ่ตัวใดกับตัวหนึ่งเด้
เนาะมันออกมันออกเกตหนึ่งแล้วไหม
ว่า ก็เลยว่าโอ๊ย
ส่วนตัวเจ้าจะมักตัวใดเนี่ยคอยตัดจังสิคอยตัดให้หนึ่งเก้าห้า
หนึ่งเก้า
แล้วก็หนึ่งเก้าหนึ่งห้าเก้าห้า
หนึ่งห้า
มักตัวใดไปติ
แต่ว่าเกตหาบ่ได้
เก้าห้า
บ่ได้ตัด เกตหานะ
มัก มักตัวนี้
โอ้มักหนึ่งเก้า
แม่น
มักหนึ่งเก้า
อืมก็บ่แน่เด้เนาะหามันออกหาหนึ่งเก้าจังซี่เนาะ
วาย
แม่น
บ่แน่เด้
ถ้าเทียมมันย้อนมาแต่ทางไปเนาะ
น้าจอยเพิ่นว่าเพิ่น น้าจอยเพิ่นว่าเพิ่นมักหนึ่งเก้า
อืม
แต่ว่าอันที่เจ้าฝันเห็นอันตาท่านอยู่เมมเพิ่นซี้บอกเลขเจ้าให้ไปเบิ่งทางเมมมันมีมันมีหาเก้ากับหนึ่งสี่แม่นบ่
แม่น
ก็มันก็ตรงกันนี่เด้ลุง
ตรงกัน
จำได้บ่ที่น้าจอยเพิ่นว่า
จำได้
ไปเห็นตาท่านนางอยู่เมมน่ะ
อืม
แล้ว
เลยถามเลขเพิ่นเพิ่นเลยบอกให้ขึ้นไปเบิ่งเอาขึ้นไปเบิ่งอยู่ทางเมมแหมประตูข้างหนึงมันเป็นหนึ่งสี่อีกประตูข้างหนึงมันเป็นหาเก้าเนาะ
มาลง
แม่น
มันก็ตรงกับเลขรถเพิ่นเด้ล่ะ
มันก็ตรงกันตัวหาเก้า
มันก็ตรงกับเลขเลขรถเพิ่น เพราะหรือว่าเลขรถเพิ่นสิออกอีกซั่นดิ
ก็บ่แน่เพราะมันออกบ่ทันเบิดเนาะ
ว่าแน่มัน บางคันมันสิออกเที่ยวออกอยู่เป็นสามเทียสี่เทียเป็นนี้
เห็นว่าแม่น้องระดาฝันเห็นตาตุ้นออกตั้งสามงวด
อืม
รถตาตุ้นน่ะ
อืม
รถตาตุ้นงวด
รถพ่อใหญ่ของเก่ามันนั่น
เออรถตาไปยังของเก่าออกหางวด
ออกหางวดหกงวด
บ่จังไดจังไดจังฝันเห็นรถอันรถเล่ามาแต่ว่าเราบ่ได้ว่าดิ
มันวนอยู่หัน
สภาพดีๆเป็นว่าน้าจอย
สภาพดีไม่เยี่ยมเลยเหรอรถเพิ่นน่ะ
อื ม
อืม
บ่ได้ข้างหน้าก็บ่ได้เละได้หยังเลย
อืม
อืมแกมันได้เฉย
แกมันไปขายเสยแล้ว
ไว้คันให้โชคงวดนี้คนก็สิถืออีกหมดบ้านนี่รถคันนี้เนาะ
โอ้ยถือหมดบ้านแล้วกันออกมา
เป็นทะเบียนรถนี่เป็นเจ็ดหนึ่งเก้าห้าเฮาก็เลยตัดให้เป็นหนึ่งเก้าห้า สามโตนะคะเลขสองโตหนึ่งเก้าหนึ่งห้าเก้าห้านะจอยเพิ่นว่าเพิ่นมักหนึ่งเก้านะคะ ไว้งวดที่ผ่านมานี่หนึ่งเก้าซื้อบักหลายหนึ่งนะ
อืม
วันนี้ซื้อหน่อยๆ
บัดนี้ อันหนึ่งเก้ากับหัวเป็นอันอัน
เป็นหนึ่งหก
หนึ่งหก
เป็นหกเก้ากับหกมักเป็นตัวเดียวกันมัก มักได้อัน
คนส่วนหลายบ่มักเลขหนึ่งหกนะ
ได้หมุนอยู่ว่าเสา
แม่น
หนึ่งนกหนึ่งหกบ่ค่อยมัก
ว่าเลขมันว่างามเดิ
บ่งามแล้วมันก็ออกยาก
แม่น
เลขเลขวันครู
เป็นเลขที่ออกยากที่สุดแต่ว่าหนึ่งหกนี่รู้สึกว่าจากวัดภูปีไก่นี่มา ออกแล้วสองเทื่อ
ออกกันสองเที่ย
แม่นงวดนั้นออกหกหนึ่งหกหนึ่งลาง
อืม
ออกหกหนึ่งลางช่วง หลายเดือนนี้ดอกขึ้นไปหันออกหกหนึ่งลางบัดงวดนี้มาออกหนึ่ง
เออกับวันครูล่ะออกมือวันครูเลยล่ะ
แม่น
บัดงวดนี้มาออกหนึ่งหนึ่งหก
อืม
หนึ่งหนึ่งหก
จำได้อยู่ว่าโอ้ยผู้ใดถามก็ว่าเข้าเจ้าบ่ให้ออกรอกวันครูมัน มันทมกันเพราะว่าวันครูวันที่สิบหกกันบ่
อืม มันสิออกมันมันมันบ่บอกเฮาเลยเนาะเลขออกได้ทุกตัว
แต่ยังออกมาตรงๆเลย
แม่น
แต่เลขงวดนั้นออกหนึ่งศูนย์หกมันบ่
ออกหกหนึ่งบ่ตรงๆ
แม่น
งวดรุ่นมาออกหนึ่งศูนย์หกอีกเนาะ
แม่น
ก็ออกได้ มื้อนี้น้าป๋องไปเฮ็ดงานบ่
ไปค่ะ
น้าป๋องบ่ฝันบ่แฟนสามีเจ้า
เราบ่เราบ่ได้ฝัน เรามาตีหนึ่งซุมื้อเนาะ
อืมตีหนึ่ง
อืม คือได้ยินข่าวว่าแม่ลักมาเพิ่นบ่ได้ อัน ตัวดีมาฝากบ่
บ่ค่ะบ่ได้ถามเพิ่นนั่นเพิ่นก็นอนมีแต่นอนเฝ้าหลานอยู่หั่นแหล้ว
อ๋อ
อืมจำพ่อลูกเจ้าบ่มานำเนาะน้องแท่น
มันนอน
เป็นเงียบๆมื้อนี้น้องแทนบ่เห็นเด้อพี่น้องเด้อ เออ
เพิ่นมาเพิ่นก็เรียนนี่แหละอยู่หน้ากล้อง <laughs>
มันก็สิปั่นป่วนอยู่แล้วเนี่ยคันเพิ่นอยู่
โตเอะอะเนาะ
ว้ายพระเอกเด้อนั่นพระเอกน้อย
เออจอมโวยวาย พระเอกช่องที่
เพิ่นบ่ได้ย้านคนเด้อ
พระเอกช่องอ่ะ
อะอะอายจังจากอายอย่างหลายพวกคนนี่ลี่อย่างเดียว
อืม
ต้องไปอยู่หลังไมค์เนาะน้องอันอ้ายเพิ่นเนาะ
แม่น
สรุปว่าน้าจอยฝันโค้งสุดท้ายฝันบ่หลายเด้อค่ะฝันว่าลูกชายของตาท่านคนที่ตายแล้วนะคะเอามันมาเอารถมาแก้มันซอยน้าจอยนะคะมันเต็มรถคือทะเบียนรถคันนี้เด้อค่ะ เป็นเจ็ดหนึ่งเก้าห้างวดที่ผ่านมากับคันนี้ล่ะที่ให้โชคนะคะวันนี้เจ็ดหนึ่งออกแล้วก็เหลือเก้าห้านะคะนนทิยาก็เลยตัดให้เป็นหนึ่งเก้าห้าตัดสองตัวก็สิเป็นหนึ่งเก้าหนึ่งห้าเก้าห้านะคะน้าจอยเพิ่นบอกว่าเพิ่นมักหนึ่งเก้านะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล นะคะ
อย่าเอาหลายเด้อพี่น้องเด้อ อย่าเฝ้าหลายซ้อมเบิ่งสกอตนะครับเพราะว่ามันเป็นรอบที่สองแล้วเนาะงวดที่สองแล้วเนาะเกี่ยวกับทะเบียน
แม่น
แมนแมน
รถเนาะ
แม่น
หาเทียมัน
มันก็บ่แน่
จังไดล่ะกันสิว่าอย่าซื้อเด้อก็อย่าลงทุนเด้อก็ ก็จักสิบ่บอกให้หยังคันบ่ให้ลงทุนเนาะเออก็ลงทุนนะลงทุนหน่อยๆเอา
บ่แน่เด้
ระวังระวังเอานะครับ
มันถ้าเลขออกอัน มาเพิ่นบัดสิถูกหน่อยเพิ่นสิว่าเป็นน้ำพอยีเฮงแล้วบอกให้ข่อยซื้อบ่ให้ซื้อหลายสิว่า
บ่ เออก็สิยอมให้เขาเจ้าด่าเนาะก็หวังดีที่นี่แหม ก็หวังดีเนาะ
ก็แล้วแต่เพิ่นพิจารณาเอาเอง
เอาก็สั้นก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
เฮาถ่ายทำให้เป็นแนวทางซื่อๆเนาะ
ให้ไว้เป็นแนวทางนะครับความฝันกับของน้าจอย
ก็บ่รู้ บ่รู้ว่า มันจะเข้าคลิปใดนะคะ
ครับ
สรุปว่าของน้าจอยมันก็บ่มีหลายตัวเด้คลิปนั้นมันก็มีหนึ่งสี่กับห้าเก้าเนาะคลิปนี้มันก็ยังเก้าห้าอยู่
อ่าคลิปคลิปนี้มีเก้าห้า
แต่ว่าลูกชายเพิ่นก็บอกศูนย์เจ็ดเนาะ
กับหนึ่งห้า
แม่น
ก็แค่นั้นก็ล้อมือเลขออกเพิ่นว่ามัน
ยังว่า มันบ่เคยบอกเลขไผจักเที่ย
อืม
คนที่ถามเอาน้ำมันกะซ้ำเด้อ
บ่บอก
หึ ปุ่นอยู่บนปูมันว่าอีปูปุ่นมันว่า
อืม
ไปหาปูมันว่า
อืม จังสิได้เลข
แม่น
แต่ว่างวดงวดมื้อนั้นเพิ่นมาขายลอตเตอรี่บ่แม่นแต่ที่แกบอกศูนย์เจ็ดงวดนี้งวดนี้
แม่น แม่น
เพิ่นมาขายลอตเตอรี่
จังจังไดเราจังไดมันจังบอกอันมาแย่นั่นยังว่า
เพิ่นก็ดึงเอาหมดเลยศูนย์เจ็ด
แม่นศูนย์อันว่าศูนย์เจอันว่าศูนย์เจอันว่า
อืมอืมอืม อ้าวเดี๋ยวมือเลขออก
ออกเต็มเต็มสามตัวแค่นั้นน่ะใจนะหนึ่งเก้าห้าเนาะ
ว้าย เว้ย
บ่แน่ <laughs> อ้าวขอบคุณน้าจอยหลายๆเด้อค่ะ ที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ให้ เอฟ ซี โชคดีแนวทางของน้าจอยอีกเด้อค่ะ